ตอนนี้ก็อยู่ที่อำเภอหนองใหญ่นะครับ จังหวัดชลบุรีเทศบาลอำเภอหนองใหญ่เลย ก็จะมากินก๋วยเตี๋ยวแบบบ้านๆนะครับ เป็นก๋วยเตี๋ยวบอมระเบิดนะครับ เจ๊แววบอมระเบิดนะครับนี่ครับบรรยากาศแบบ ร่มรื่นง่าย ๆเลยนะครับ บรรยากาศแบบบ้านเลยนะครับ นี่ ก็เป็นร้านดังอ่ะ ดังเพราะอะไรรู้เปล่าเพราะว่าแม่ค้าเสียงดังบอกเฮ้ยยังไม่เสร็จรอก่อนรอก่อนอะไรอย่างเงี้ยแบบว่า อ่า คนลูกค้าเยอะนี่ครับกำลังคิดกัน
ของเฮียสองร้อยหกสิบแปดค่ะ
นี่นี่นะครับ นี่ขนาดเบาแล้วนะครับ เนี่ยมันเงียบๆแต่ก่อนดังกว่านี้อีกอ่า เจ้าดังเลยครับนี่ครับเขาเป็น เจ้าแรกเจ้าเดียวในจังหวัดชลบุรีนะครับ ที่ทำแบบนี้ นี่นี่โอ้โห นี่คืออะไรเนี่ย ไหนดูดิ นี่นะครับ นี่ครับบอมระเบิดนี่ ระเบิดแน่นอน วันนี้แหละระเบิดระเบิดไส้เลย เอาเจ๊นี่น้องสะใภ้
น้องไผ่
อยู่บ้านนา
ปันนา
บ้านนา ผมอยู่ บ้านชาติตะไคร้ อ่าอำเภอแกลงเหมือนกันจังหวัดระยอง
เนี่ยเป็นมัม
อันนี้คืออะไรครับ
อันนี้เป็นหมี่เหลือง
ก็บอกไหนบอกมีเหลืองไม่ไม่ขายไงไม่ มีเหลืองใส่ใส่บอมระเบิดไม่ได้ไม่ใช่เหรอ
<laughs> ได้ได้ทุกเส้นค่ะยกเว้นเส้นใหญ่
อ๋อเอาได้ผมกินได้หมดแน่
ได้ใช่ไหม
อ่า
อ้าว
แล้วนี่ทำอะไรครับเจาะไข่แดง
เจาะไข่แดง
อืมน้ำนี่มีสามช่องนี่คือน้ำเดียวกันหมดเลยป่ะครับ
<laughs> ใช่ค่ะเฮีย
แล้วย้ายไปย้ายมาทำไมอ่ะ
ย้ายไปได้มาเพื่อว่าอันนี้มันแบบเดี๋ยวมันจะเค็มมากไปอะไร
อ๋อมันมีเทคนิคอย่างนั้นเลยเหรอ
ไม่ได้มันเป็นเทคนิคเฉยๆไม่มีอะไรหรอก
อืม ย้ายไปย้ายมาครับย้ายช่องไปเรื่อย อันนี้ปรุงน้ำต้มยำแล้ว
<laughs> ใช่ค่ะ
ไปแล้วก็จะใส่ถั่ว
ใช่ค่ะ
ใส่ไปเยอะ เดี๋ยวบอกเยอะได้ไงขาดทุนดิ
<laughs> ถั่วก็คั่วเองนะคะ
ถั่วคั่วเองนะครับ
ใช่จ้ะ
นี่นะมันก็มีไข่ต้ม ไม่จบนะครับยังมีเกี๊ยวอีก
ใช่เขาพอเยอะอยู่เหมือนกันค่ะ
นี่นะครับก็เขาเจ๊เขาก็เรียงตามเหมือนกับให้ได้ตามปกเลยอะง่ายๆตรงปกนะครับตรงปก
ใช่ค่ะต้องเหมือนตรงปก
ต้องมีน้ำซุปไปไปอีกถ้วยด้วยเหรอ
ใช่ค่ะเผื่อมันจะแบบจะเผ็ดไปอะไรไปเงี้ย
อ๋อเพิ่มเอาเพิ่มเอา
เผื่อว่ามันจะเค็มไปเผ็ดไปนะ
นี่นะครับมาตรฐานมาก ดีนะครับได้มาแล้วนะครับบอมระเบิดนะครับเป็นบะหมี่ เอาบะหมี่เนี่ยยัดเข้าไป ในหมูเด้งนะครับข้างในก็จะมี มีลูกชิ้นอีก นี่นะครับก็ตามปกเลยนะครับเราชิมน้ำก่อน อืม น้ำนี่เข้มข้นเลย เกี๊ยว อืม เดี๋ยวก็มาพิสูจน์กัน หมูเด้งเขาว่า
ค่อยขึ้นก็ได้จ้ะ
รสชาติเนี่ย ถึงเครื่องเลย พริกพริกนี่คั่วเอง คั่วเองนะครับเพราะว่า เผ็ดร้อนหอมมาก ถ้าใครแบบว่าเผ็ดเกินเขาก็จะมีน้ำซุปให้อีกต่างหากนะครับ ดูดูนะครับดูตาเนี่ยน้ำน้ำตาไหลแล้ว มาไปครับ ไปเขาลงก่อน ก็รีวิวไปรีวิวมานะครับว่าฝนตก <laughs> ต้องย้ายฟังเสียงครับย้ายมาข้างในดีกว่า อืม แบบนี้ก็ที่อื่นก็มีกินนะครับแต่ว่าที่ชลบุรีเนี่ยไม่รู้นะครับไม่ไม่รู้มีมีที่อื่นหรือเปล่านะครับที่ชลบุรีเนี่ย ก็บอกเองว่าเจ้าเจ้าแรกเจ้าเดียว ร้านก็อยู่ในป่าเลยนะครับ ไปครับ อืม มาอีกแล้วครับอันนี้จะเป็นปากแตกนะครับเป็นบะหมี่ปากแตก เดี๋ยวก่อนครับใกล้หมดแล้ว มาครับต่อเลยอันนี้จะเป็น บะหมี่ปากแตกนะครับ ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า ทำไมถึงปากแตก อันนี้ก็จะมีหมูสับมาให้นะครับเมื่อกี้ไม่มีนะครับมีแต่หมู หมูหมูหมูเด้งอ่ะห่อมา อันนี้ก็จะเป็นหมูสับ มาด้วยแล้วก็มีลูกชิ้นสามลูกเมื่อกี้มีลูกชิ้นสองลูก ราคาเท่ากันนะครับราคาเท่ากันแปดสิบบาท ชามนี้ก็เป็นต้มยำนะครับห้าสิบ นี่ครับน้ำใสครับน้ำใสสี่สิบพอครับกินดีๆ โทรศัพท์วางไว้ กิน เออ กินดิกินดิ อ่ะทำไมอ่ะ
ของเจนี่คืออะไร
ตอนนี้ยังไม่ได้ยังไม่ได้อืม
เป็นสองดิมีเหลืองก็
แล้วคนเนี้ยกินดิ
ไม่กินกิน
กิน
ไม่มีอะไรให้กิน บอกเลยไม่มีอะไรให้กิน
เจอแล้วร้านเปิดกี่โมงถึงกี่โมงเนี่ย
บะประมาณแปดโมงค่ะเฮียถ้าเสร็จเร็วก็เจ็ดโมงกว่าเราไปเสิร์ฟกัน
เปิดเร็วคืออะไร
อ่า หมายถึงว่าแม่ค้าทำอะไรเสร็จเร็วจะพอเอาไป
อ๋อ แล้วดูเปิดถึงกี่โมง
อ่าปิดบ่ายสองก็เก็บแล้วค่ะ
บ่ายสองก็ปิดแล้วนะครับอืมแล้ววันหยุดอ่ะ
ต้องหยุดก็คือปกติแม่ค้าถ้าแม่ค้าไปหาหมอหรือมีธุระก็หยุดปกติไม่หยุดหรอกค่ะ
อ๋อ
ต้องโทรมาก่อนค่ะจะได้ไม่เสียเวลาเพราะร้านอยู่เลย
อ๋อร้านอยู่ลึกนะครับจากถนนใหญ่ก็เข้ามาลึกอยู่อยู่ในป่าว่าง่ายแต่ว่าลูกค้าก็เยอะนะครับเป็นอ่าส่วนใหญ่จะเป็นพวกอ่าโรงงาน
อ่า อ่าอยู่ป่าบ้านหลังเขา ค่ะ อาจจะเป็นพนักส่วนใหญ่จะเป็นพนักงานโรงงานแล้วก็เป็นข้าราชการอะไรเงี้ยค่ะ
โอ้
ค่ะ
อยู่ในป่าลึกลับนะครับ แต่ว่าลูกค้าเยอะนะครับ
ใช่ค่ะ
ต้องโทรมาก่อนนะครับ
ค่ะต้องโทรมาจอง ถ้าจะทานบอมนะคะถ้าเกิดต้องโทรมาจอง
บอมนี่คือใช้เวลานาน
ใช่ค่ะ
ต้องโทรมาสั่ง วันนี้ไม่ได้โทรมาสั่งนะครับ ก็
ก็ได้ค่ะ แต่แต่ว่าต้องนั่งรอแค่นั้นเอง
ได้เพราะว่าลูกค้า ไม่เป็นไรครับ ผมก็นั่งโมโออยู่กับแม่ค้าเนี่ย
ได้ค่ะแม่ค้าก็
แม่ค้าก็ชอบอยู่แล้ว
แม่ค้าก็คุยเก่งอยู่ <laughs> พูดมากเขาจะพูดมาก
<laughs> พูดมาก
ก็ถ้าไม่ได้จองก็ต้องนั่งรอค่ะ แต่บางทีถ้าเข้ามาแล้วเจอแบบ ลูกค้าที่จองล่วงหน้าเราก่อนเนี่ยก็ก็ต้องรออีกอะค่ะ
อ๋อ เพราะว่าเข้ามาแล้วยังทำไม่ทัน
ใช่มา
เพราะว่าคิวเขายังยังเยอะอยู่
ใช่ค่ะ ค่ะก็ยังมีคิวนะคะ แต่ก็เป็นบางวันอะไรอย่างเงี้ย
อืมวันนี้ฟุกมากเลย
แต่ส่วนใหญ่
วันนี้ฟุกมาก ผมมานี่ฟุกมาก
อ่า ค่ะถ้าเป็นช่วงช่วงเที่ยงก็ ถ้าถ้าลูกค้าแบบไม่ได้ทำงานโรงงานไม่อะไรเงี้ยก็ไม่แนะนำก็อยากให้มาก่อนเที่ยงเพราะช่วงเที่ยงจะ
อืม
จะไม่ค่อยมีที่นั่ง
แต่ถ้าเกิดมาหลังเที่ยงก็คือของหมดแล้ว
<laughs> ไม่ก็เป็นบางวันอะไรเงี้ย
<laughs> เป็นบางวันอีก
ใช่
ตอนนี้ผมก็ทำการตกหนักนะครับ
อ๋อ
น้ำก็จะท่วมร้านแล้วนะครับ เนี่ย นี่นะครับก็
ใบไม้มาตัน
ทะลุไปถึงข้างในเลยนะครับโต๊ะที่นั่งก็ เริ่มมีบ้างนิดหน่อย ตอนนี้ก็ตกหนักมากเลย ร้านนี้เขานี่ครับมีมี ไวไฟ นะครับมี ไวไฟ ด้วย นี่นะครับมาร้านนี้ก็ได้เลย ทีนี้ก็หิวน้ำอีกแล้ว ทีนี้กินน้ำไปกี่แก้วเนี่ย สั่งต้มยำเป็นไงครับต้มยำเผ็ดไหม ไม่เผ็ด เพราะว่าสั่งเผ็ดน้อย ยังไงใส่ใส่หน้าบัดใส่หัวยักหน้าใส่หัวคืออะไร
สั่งเผ็ดปกติ
ฮะ
เผ็ดปกติ
เผ็ดปกติเอ๊ะ แล้วมันเผ็ดมากเผ็ดน้อยยังไงอ่ะเผ็ดเอาได้เผ็ดเอาได้
ด้วย
ไม่ได้